สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำมันทอดเผือกทอดกันนะครับเป็นเมนูของว่างทานเล่นเพลินๆนะครับหรือใครจะยึดเป็นอาชีพขายร่วมกับกล้วยทอดก็ได้นะครับสูตรแป้งตัวนี้สามารถนำไปทอดกล้วยได้นะครับแป้งตัวนี้จะเบานะครับความเบาก็คือมันจะไม่แข็งมันจะกรอบแล้วก็ฟูๆนะครับเนื้อมันจะไม่แข็งกระด้างเวลาทานก็จะทานง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวฟันหักด้วยนะครับเนื้อมันนะครับก็จะมีความหวานนะครับส่วนตัวเผือกเนี่ยมันก็จะมีความมันนะครับตัวแป้งเนี่ยหวานมันกำลังดีเลยนะครับแถมมีความหอมของงาขาวงาดำแล้วก็มะพร้าวขูดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกก็เป็นเผือกหอมนะครับเราใช้1หัวมันหวานวันนี้เราใช้เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับเราใช้2หัวครับ ต่อไปเป็นแป้งข้าวเจ้า100กรัม แป้งทอดกรอบ100กรัม แป้งสาลี60กรัม น้ำเปล่าเย็นจัด120มิลลิลิตร น้ำปูนใส60มิลลิลิตร น้ำตาลทราย150กรัม มะพร้าวขูด100กรัม ผงฟู1ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา งาขาวกับงาดำอย่างละ1ช้อนโต๊ะครับ สุดท้ายเป็นกะทิ200มิลลิลิตรครับ อย่างแรกเรามาเริ่มปอกเปลือกก่อนนะครับเรา จะใช้มีด2คมนะครับในการปอกมันนะครับ พอปอกเสร็จแล้วเราตัดหัวตัดท้ายออกนะครับแล้วเราก็หั่นเป็นแผ่นก่อนนะครับจากนั้นเราก็มาซอยเป็นแท่งนะครับเพื่อนๆจะซอยเป็นแท่งยาวแบบนี้หรือว่าจะหั่นครึ่งแล้วก็ซอยเป็นแท่งเล็กๆก็ได้นะครับ วันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหั่นเป็นชิ้นพอคำจากนั้นเราก็นำไปแช่ในน้ำเปล่าครับเพื่อล้างยางออกนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะครับ ตัดครึ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ เวลาทานก็จะสะดวกนะครับแล้วก็จะเวลาไปทอดเนี่ยมันก็จะไม่หักง่ายนะครับ ต่อไปเราก็จะหั่นเผือกนะครับ ผ่าครึ่งแล้วเราก็ปอกเปลือกก่อนนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเผือกเนี่ยมันจะมียางแล้วมันจะทำให้คันนะครับ เวลาเราปอกเสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับเพื่อล้างยางออกนะครับ จากนั้นเราก็มาหั่นเป็นแผ่นก่อนนะครับแล้วเราก็มาซอยเป็นชิ้นพอคำเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับว่าจะใช้เป็นชิ้นยาวหรือเป็นชิ้นสั้นแบบนี้ก็ได้นะครับ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปในการผสมแป้งนะครับ เราใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็เกลือ น้ำตาล ผงฟู ใส่ลงไปนะครับ ใส่ของแห้งก่อนแล้วเราคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเราใส่น้ำปูนใสลงไปครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าเย็นจัดนะครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราเติมน้ำกะทิลงไปครับ กะทินี้เราจะแบ่งเติมทีละครึ่งนะครับ มันจะได้คนง่ายแล้วก็จะไม่หกด้วยนะครับ ส่วนผสมมันก็จะเข้ากันง่ายขึ้นนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ คนจนแป้งทุกอย่างเนี่ยละลายไม่จับกันเป็นก้อนเลยนะครับ พอแป้งละลายดีแล้วเราก็เติมมะพร้าวขูดลงไปครับ ตัวมะพร้าวขูดเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ทำให้มันมันขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายเราใส่งาขาวกับงาดำลงไปเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแป้งที่เราจะชุบทอดนะครับ ต่อไปเราก็นำมันที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ มาสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอามาชุบลงในแป้งได้เลยครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้านะครับ ให้น้ำแป้งเนี่ยเคลือบตัวมันให้ทั่วเลยนะครับ ตัวมันเนี่ยเราต้องล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้แป้งเนี่ยมันเคลือบตัวมันไม่ดีนะครับ ต่อไปเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ เราใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ สังเกตว่าน้ำมันร้อนหรือยังดูที่เปลวของน้ำมันนะครับ มันจะพุ่งแบบแนวตั้งนะครับ แสดงว่าน้ำมันเนี่ยร้อนแล้ว หรือว่าเราลองจุ่มลงไปสักชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ถ้าจุ่มไปแล้วมันลอยขึ้นมาแสดงว่าใช้ได้ครับ พอเราใส่มันลงไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็เบาเป็นไฟกลาง แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ จนมันเหลืองกรอบเลยนะครับ พอมันเริ่มเหลืองกรอบแล้วสุดท้ายเราเร่งไฟแรงนะครับ เพื่อไม่ให้มันอมน้ำมันนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทอดเผือกนะครับ เรานำเผือกมาชุบกับแป้งนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ตัวแป้งเนี่ยเคลือบตัวเผือกทั้งชิ้นเลยนะครับ จากนั้นเราก็ กลับมาเร่งไฟแรงนะครับ แล้วก็นำเผือกลงไปทอดได้เลยครับ สังเกตว่าถ้าไฟมันแรงนะครับ เวลาเราทอดไปเนี่ยตัวเผือกมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราเบาเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจนเผือกเนี่ยเหลืองกรอบเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราเร่งไฟแรงเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อที่ก่อนที่เราจะยกเผือกขึ้นนะครับ พอมันเป็นสีเหลืองทองกรอบแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยครับ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วก็ตักใส่ถุงขายหรือว่านำมาทานได้เลยนะครับ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆเนี่ยจะอร่อยมากๆนะครับ สูตรนี้ตัวแป้งจะเบาฟูแล้วก็กรอบนะครับ จะไม่แข็งกระด้างเหมือนที่เขาขายทั่วไปนะครับ ตัวแป้งเนี่ยมันจะมีความหอมของมะพร้าวขูด แล้วก็มีความหอมของงาขาวแล้วก็งาดำด้วยนะครับ ความหวานมันเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ